นี่เราอยู่ใน map ที่ชื่อ Parkour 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 Map นี้เนี่ยเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ไม่ชอบ obby แบบนี้นะครับ ซึ่งมันเล่นยากนิดนึง และสรุปเล่นง่ายเล่นยาก เออ นี่ไงครับ ตกแล้ว เนี่ยครับ มี respawn นะครับ อย่างน้อยเขาก็ checkpoint ให้ตลอด วิธีที่ถูกต้องก็คือ โหนตรงนี้ไปครับ โหนไปเลย โหนไปเลย ช้านิดนึงครับ แต่ถึงอย่างแน่นอน ปุ๊บ เห็นไหม ไปกันต่อ โอเค ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ ไม่ต้องสนมันนะครับ พอถึงสีเขียวตรงนี้เราก็ต้องถอยหลังนิดนึง จากนั้นก็วืบโดดเลยครับ เออโอ้ย เลือดเหลือน้อยแล้ว ต้องก้มเพื่อ reload เลือดนิดนึงนะครับ ได้ละ ไปกันต่อเลย อะปุ๊บอะปุ๊บ เออ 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 โดด เออ เออ เอียเมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ไม่มี ไม่มี เอ้ย เอาอีกแล้ว เออ ผิดพลาดจริงแหละ ต้องค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับว่า เออ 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 เราแวงตัวนิดนึงนะครับ เราอาจจะตกเมื่อไหร่ก็ได้ ชึบถึงละ ขั้นตอนต่อไป ให้เราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็โดดมาที่ป้ายให้ได้ครับ แล้วก็วิ่งไปเลย ถึงตรงนี้ผมก็จะกระโดด ว้าเอียโดดไม่ถึงเอามา ดีนะครับที่เขามี checkpoint ให้ตลอดอะชึบปุ๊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 บผู้เล่นสาย parkour ไม่ควรพลาด และผู้เล่นใหม่ก็ไม่ควรที่จะไม่ระแวงด้วยนะคะอะชึบคุณอาจจะโดนอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้ย เจ็บ ก้มเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง ปุ่มกดเพิ่มเลือดนี้นะครับ จะช่วยให้เรา reload เลือดได้เร็วขึ้น แต่ว่าอะไรไม่รู้ ไปกันต่อ แต่ว่านะครับ จะอันนี้นิดหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยขึ้นไม่ได้ กระโดด โดด โดด เออ เสี่ยงนิดนึงนะครับ ตรงโดดตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นท่อตรงนี้ ผมจะพูดไปแบบเร็วๆไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นไปด้วย มันมีวิธีการที่ว่าบางจุดเราจะสามารถปีนตึกได้แบบหิ้วโหนไปเลยครับ แบบใช้มือปีนได้แบบสไปเดอร์แมนเลยครับ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน โอเคครับ เวลาที่ผมสอนเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสอนถูกไหม แล้วพอเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องหาตึกที่มันมีไอ้แดงๆตรงนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ โอเค ตรงนั้น แล้วเราก็ถอยหลังออกมานิดนึงแล้วก็บึ้มไปเลย ต้องโดดให้ถึงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเอะแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ สาม สอง หนึ่งอะบึ้บ ตื้อ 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 เอีย ตุยคาที่เลยครับผมเนี่ย ชึบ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 วิ่งไปเลย ก็โดดเบรมาเอาไปแล้วทุกคน ถอยหลังมาให้สุดตรงนี้ แล้วก็ สามสองหนึ่งยาวี เอีย เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคทุกคนผมคิดออกแล้ว เราต้องกดที่ปุ่มวิ่งตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันวิ่ง อะบุ้ม ไม่ถึงครับ ตัดไปตอนถึง โอเคทุกคนมันไม่ถึงสักที เรามาต่อกันเลย ถ่ายรูปนิดนึง เออใช้กล้องแบบนี้ก็ได้ลืม ไม่ใช่ลืมหรอกครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำแบบนี้ได้ อะชื่อ เอื้อ นี่มันก็เจ็บหนักก็เกินไปต่อ อู้ เออ ปวดหัวมากกล้องแบบนี้ คืนเถอะทำคืน เออพอแล้วครับพอแล้วไปต่อ มือปื้อตื้อตื้อตื้อ เอ๊ะ ตายตลอดเลยอ่ะ ทำไงดี งั้นผมก็ต้องใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายยา ตื้อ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  เอื้อ ตายตลอดเลยมันจะไปถึงตอนไหนเนี่ยว้า เอีย เอาใหม่ โอเคนะครับมาเริ่มกันต่อตอนนี้ มันเริ่มเช้าขึ้นอีกแล้ว มาทุกคนไปไหม วิธีนี้น่าจะช่วยผมได้วี มันไม่ถึง อ่ะทุกคนผมคิดต่อแล้ว เราต้องมาไกลยันตรงนี้เลยแล้วก็ นับตามผมนะ3 2 1ไป เรือโดดดึงดึงโดดไม่ทัน โอเค มันโดดไม่ทัน โอ้ยโดดไม่ทันอีกแล้ว เอาใหม่ เมื่อกี้โดดได้ทุกคนอยู่ที่ขอบตัวไว้ ว้ามันโดดนิดเดียวเองอะ ว้าว้าปีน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  ตัดภาพไปตอนโดด ผมคิดว่า เราอาจจะมีทางอื่นก็ได้ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะแถวนี้ เราต้องวนรอบตึกดูให้ดีๆด้วย โอ้ ผมผิดทางจริงๆแหละ ต้องขอกราบอภัยโทษพระท่านด้วยว้าวว้าวว้าว บึ้ม ตายตลอดปุ๊บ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 ว้าย ใช้มุมมองนี้เถอะอึ๊บ ปุ๊บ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 เย็ดถึงละ เปลี่ยนมุมมอง โอเคทุกคนผมมาถึงตรงนี้แล้ว เราต้องค่อยๆไปกับสายมันนะ ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินตามฝันต่อไป ว้าย โอ้ยอ๋อเข้าใจแล้วครับ ต้องโดดไปยังตรงนู้นไง ต้องโดนไอ้แดงๆนั้นให้ได้ครับไอ้ชืบอึ๊บรอดแล้ว ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นบล็อกขนแกะ ละมั้งครับ ไม่รู้นะครับว่ามันจะสิ้นสุดยังไงแต่ผมเห็นเพื่อนปีนอยู่ฝั่งนู้น แปลว่าฝั่งนู้นมันก็ไปได้อะสิ โอ้ยเจ็บ reload เต็มละ ไปต่อ ไปต่อทุกคน เอื้อ แล้วก็ลงตรงนี้เหรอ โอ้ย เจ็บ โดออฟติดผิดทางเหรอ แปลว่าอะไรไม่รู้ เดินไปต่อครับ อ๋อนี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ด้วย เขาบอกว่าห้ามลงมาตรงนี้เหรอ ผิดทางเหรอ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้เหรอ จึ๊ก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 ถึงแล้ว ไปต่อฮะ ซิงไปเลย ซิง เอ๊ะ ฝั่งนู้นเหรอ คืออะไรไม่รู้นะฮะ ไปต่อ ตึกตรงนี้มันปีนขึ้นได้ไหม เออแหลกนิดนึงโอ้ยแหลกแหลก แหลกขั้นสุดตอนนี้ ปีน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 เอาไม่ถึงแปลว่าตรงนี้เราจะปีนไม่ได้ครับทุกคน เราจะปีนยังไงต่อ กลับขึ้นไปเหรอ ไอชึบปุ๊บอ้ายเจ็บ reload เลือด ถ้าตรงนี้ผิดทางผมก็ต้อง ลองไปดูทางอื่นต่อฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันปีนได้หรือเปล่า เราจะลองดูกันนะครับ มันมีทางปีนไหมถามก่อนถึงตัวผมเองแหละโอ้ยปุ๊บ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 อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะปุ๊บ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 อ่ะไม่ถึง มีทางอื่นปะมีทางอื่นปะ ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางโอ้ ชื่อปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บโอ้ไม่ถึง เอาไงต่อทุกคน งั้นก็อ่ะปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับมาที่เดิมปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ มันต้องมีทางอื่นสิ เราต้องไปทางไหนครับ โดดไปทางนู่นเหรออ่ะทุกคนเราโดดกัน วืบโดดเอี่ย เจ็บ reload เลือดปุ๊บโอเค ไปต่อค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ โอเค ถึงนี่แล้วไงต่อ ฮะ เราตามเพื่อนคนนั้นไปดูนะครับ ไม่รู้จะถูกทางไหม เฮ้อตอนนี้ตามเพื่อนแล้วตามคนอื่นแล้ว เราตามคนคนนั้นไปดูนะครับปุ๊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 บไอ โอเค ปีนมาตรงนี้ แล้วก็โดดขึ้นไปเหรอ level up 10ฮะ ตรงนี้ก็มีด้วยเหรอ โอ้ ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่ามันตรงนี้มันปีนขึ้นได้อะ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย นี่มันก็โดดยากโดดเย็นเหลือเกิน เอาใหม่ ตอนนี้ภาพอย่าง lag เลยครับ ภาพอย่าง lag เลยตอนนี้ ไม่ต้องพึ่งไอ้ตัวนี้ก็ได้ละอ่ะปึ๊บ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 อ่ะถึงอ้ายเจ็บ รีเออผิดทาง reload เลือด ส่วนที่นานที่สุดของคลิปนี้น่าจะเป็นส่วนที่ หาตึกที่ต้องไปต่อให้เจอแล้วมั้งครับเนี่ย โดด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  โดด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  โดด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 เออ โดดโดดโดดเออโดดโอ๊ยตาย respawn มาตรงนี้อีกแล้ว โดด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  ขึ้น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 แบบนี้เน้นความสมจริงฮะ แบบนี้เน้นความสมจริงมากเกินไป มันก็สมจริงมากเกินไป อันนี้ลองมั่วๆครับอ้าวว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 ้าวเออฮะฮะ เมื่อกี้อะไร ผมก็คิดไปเองละมั้งปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอ่ะโอ๊ย reload เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ขึ้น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 โอ๊ยขึ้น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 ตอนนี้ขึ้นรัวๆแล้วครับ งั้นดูซิว่าผมจะไปตรงนั้นได้ยังไงมาเอาใหม่ชึบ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 มาแล้วไปไหนต่อขึ้นไปเหรอ ไม่ใช่ไปตรงนั้นเหรอ reload แป๊บนึงครับ ชึบตัดไปตอน reload เสร็จ ไม่ตัดแล้ว ตัดไม่ได้ตอนนี้ชึบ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 ถึงแล้วครับ ต่อไปก็มาทางนี้เหรอ น่าจะใช่อะครับ ลองดูแล้วกันครับ เซซะฮะ สะสะสะเซเว่นทเวล ปีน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 เลย เราจะไปไงต่อ ทุกคนเราจะต้องไปไงต่อ เอาฟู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 ฟ้าเดอะ โอ้ย ตรงนี้ถูกทางไหมเนี่ย ตืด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 ไม่ใช่ละ แล้วถ้า เราลงจากตรงนี้ โอ้ยเจ็บ reload เลือด โอเค ถ้าเรามาตรงเนี้ย โดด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 ดึงดึงโดดดึงดึงโดดไม่ถึง โอเค เออ มีฝั่งอื่นไหม ถ้าเราโดดไปด้านล่างตรงนั้นล่ะ ว้า ตายครับ ตลอดเลย แล้วถ้าเป็นตรงนั้นล่ะ ไปให้ไกลที่สุดแล้วก็ บึ้ม เอ้ยอะ พาคั่วอะโอ๊ยเอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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  ไอ้ตรงนี้มันมีอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฮะ ตรงนี้เป็น parkour เหรอ แปลว่า อ๋อ parkour นี้มันมีหลายทางครับ ให้เราไปตรงไหนก็ได้อย่างอิสระ แต่ว่า อย่าลงพื้นแบบไม่ตุยก็พอ เอื้อ นี่ไงครับ ไม่งั้นเราจะตุย เออ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงอะ ชึบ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  ขึ้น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 ได้แล้ว ผมจะทำไปทำไมเนี่ยเฮ้ย ไปต่อฮะทุกคน ตอนนี้ อยู่ตรงเนี้ย ไปกันต่อเลยครับ จะไปได้ไหม งั้นวันนี้พอแค่นี้เถอะครับ บ๊ายบาย